การเลียนแบบเสียงตามธรรมชาตินั้นเป็นทักษะที่ติดตัวมนุษย์มาตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งการเลียนแบบเสียงต่างๆนั้นสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลายรวมไปจนถึงการล่า แต่ถ้าหากมีมอนสเตอร์ที่ใช้การเลียนแบบเสียงเพื่อที่ทำให้มันได้รับประโยชน์แล้วแล้วก็มันก็น่าที่จะเป็นมอนสเตอร์ที่น่ากลัวตัวหนึ่งเลยทีเดียว ยินดีต้อนรับนักลอกเลียนแห่งพงไพร ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Monster Ecology ลึกเข้าไปยังเขตพื้นที่อากาศร้อนจะพบกับมอนสเตอร์สายพันธุ์มังกรนกขนาดใหญ่สายพันธุ์หนึ่ง ตามลำตัวของมันนั้นมีสีสันที่ฉูดฉาดตัดกันเป็นอย่างมาก ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นสีเขียวอมเหลือง จากสีสันที่อยู่บนร่างกายของมันนี้เองจึงทำให้ทางสมาคมฮันเตอร์ทำการเรียกมันว่านกหลากสี ส่วนทางด้านคุณสมบัติอื่นๆที่เด่นชัดของมันก็จะมีอย่างเช่นกล่องเสียงสีแดงที่สามารถขยายออกได้ หางที่สามารถกางออกได้เหมือนกันกับพัด และจะงอยปากที่มีรูปทรงคล้ายกับแตร ลักษณะโครงกระดูกของ Qurupeco นั้นจะมีรูปแบบการยืนที่ค่อนข้างตรง ซึ่งเป็นลักษณะที่หาได้ยากในหมู่สายพันธุ์มังกรนก ตัวของมันนั้นเป็นสัตว์กินเนื้อและมักจะชอบปลาเป็นพิเศษ ส่วนทางด้านนิสัยของมันนั้นจะร่าเริงและก็ชอบเต้นรำเป็นอย่างมาก ทางด้านระบบนิเวศของ Qurupeco นั้นมีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก ซึ่งมันจะมีความสามารถในการลอกเลียนแบบเสียงร้องของมอนสเตอร์ตัวอื่นๆได้ ซึ่งการลอกเลียนเสียงของมันนั้นมีความคล้ายคลึงถึงขั้นที่ว่าไม่สามารถจะทำการแยกแยะได้หากไม่ได้เห็นถึงแหล่งที่มาของเสียง เมื่อมันรู้ตัวว่าตกอยู่ในอันตราย มันจะทำการเลียนเสียงร้องเพื่อที่จะทำการเรียกมอนสเตอร์ตัวอื่นๆที่อยู่รอบๆที่ได้ยินออกมา ซึ่งมอนสเตอร์ที่ปรากฏตัวออกมานั้นสามารถที่จะเป็นมอนสเตอร์สายพันธุ์ที่แข็งแกร่งอย่างมังกรบินหรือว่าสายพันธุ์มังกรทะเลก็ได้ ซึ่งการปรากฏตัวของมอนสเตอร์ที่ตามเสียงของมันมานี้จะสร้างความลำบากให้กับฮันเตอร์ได้เป็นอย่างมาก นอกจากนี้ตัวของ Qurupeco เองก็ยังพยายามที่จะอาศัยในช่วงชุลมุนนั้นเพื่อที่จะทำการหลบหนีออกไป แต่ถึงอย่างไรก็ตามการลอกเลียนแบบเสียงนี้มันจะทำก็ต่อเมื่อมันรู้สึกว่าตกอยู่ในอันตรายเพียงเท่านั้น ความสามารถในการเรียกมอนสเตอร์ตัวอื่นๆของ Qurupeco นั้นจะขึ้นอยู่กับทักษะของพวกมัน ยิ่งตัวที่มีความสามารถสูงเท่าไหร่ก็จะสามารถเรียกมอนสเตอร์ในระดับที่สูงออกมาได้ และในบางครั้งมันยังสามารถกำหนดได้อีกด้วยว่าจะทำการเรียกมอนสเตอร์ตัวไหนออกมา เสียงของมันนั้นนอกจากที่จะใช้ในการเรียกมอนสเตอร์ตัวอื่นๆแล้ว ยังมีเอฟเฟกต์พิเศษที่สามารถช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดของสิ่งมีชีวิตที่มันกำหนดเอาไว้ได้อีกด้วย และนอกเหนือจากที่ได้พูดไปแล้ว มันยังมีเอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยเสริมกำลังให้แก่มอนสเตอร์ที่เรียกออกมาได้อีกด้วย การที่ Qurupeco ชอบเต้นรำนั้นมีทฤษฎีที่ว่าจะช่วยให้ระบบเผาผลาญของมันดีขึ้นและช่วยให้มันทำการส่งเสียงร้องได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย ดังนั้นแล้วเมื่อเวลาที่มันจะทำการเรียกมอนสเตอร์มันมักจะขยับตัวโดยใช้ขาข้างเดียวในการยืนและทำการส่งเสียงร้องออกไปเป็นวงกว้าง ในช่วงเวลานี้จะงอยปากของมันนั้นจะทำการกางออกซึ่งจะทำหน้าที่คล้ายกับเครื่องขยายเสียง แต่อย่างไรก็ตามจะงอยปากนี้แต่เดิมเป็นอวัยวะรับความรู้สึกที่ทำการพัฒนาขึ้นมาซึ่งเชื่อกันว่าเป็นผลมาจากวิวัฒนาการเพื่อที่จะให้มันสามารถสื่อสารกับมอนสเตอร์ประเภทอื่นๆได้ด้วยการเปล่งเสียง โดยปกติแล้ว Qurupeco นั้นจะไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายอะไรมาก ซึ่งจากคำร้องขอให้ล่ามันส่วนใหญ่ที่ถูกส่งเข้ามาในสมาคมฮันเตอร์นั้นมักจะแสดงให้เห็นว่าความเสียหายต่างๆโดยส่วนใหญ่แล้วเกิดขึ้นจากมอนสเตอร์ตัวอื่นๆที่ถูกมันเรียกออกมาซะมากกว่า ดังนั้นแล้วการล่า Qurupeco นั้นจะเป็นการระงับความเสียหายใหญ่ที่จะเกิดขึ้นเอาไว้ก่อนนั่นเอง ถึงแม้ว่า Qurupeco นั้นจะสามารถเรียกมอนสเตอร์ตัวอื่นให้มาสู้แทนมันได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีความสามารถในการต่อสู้ มันสามารถที่จะคายของเหลวที่ไวไฟออกมาจากทางปากของมันได้ แต่ถึงของเหลวที่มันคายออกมานั้นจะมีลักษณะที่ติดไฟได้ง่ายแต่มันก็ไม่ได้มีความสามารถพอที่จะทำการพ่นลมหายใจออกมาเป็นเปลวไฟได้ แต่พวกมันจะสามารถทำการตีเล็บแข็งบนปีกของพวกมันที่ถูกเรียกว่าหินจุดไฟเพื่อที่จะทำการสร้างประกายไฟขนาดใหญ่ได้ ประกายไฟที่เกิดจากหินที่ว่านี้แทนที่ว่าจะเป็นประกายไฟเพียงเล็กน้อยแต่กลับมีพลังเทียบเท่ากับระเบิดขนาดเล็ก ซึ่งหากฮันเตอร์ไปสัมผัสกับของเหลวในร่างกายที่ได้อธิบายไว้ก่อนหน้านี้ก็จะสามารถถูกไฟคอกได้โดยง่าย แต่ถึงอย่างไรก็ตามการจุดไฟด้วยวิธีดังกล่าวนี้จะต้องใช้เทคนิคและพลังกายของ Qurupeco ค่อนข้างมาก ดังนั้นแล้วหากมันเหนื่อยล้าการจุดไฟของมันก็จะล้มเหลวได้โดยง่าย และนอกจากนี้มันยังเก่งในการโจมตีโดยการใช้จะงอยปากและหางของมันอีกด้วย ส่วนทางด้านความสามารถในการบินของมันนั้นก็ค่อนข้างที่จะสูงซึ่งมันสามารถที่จะโจมตีจากกลางอากาศด้วยการบินเลียดพื้นได้ Qurupeco นั้นจะทำการสร้างรังและทำการเลี้ยงลูกของพวกมันอยู่บนบริเวณเนินเขา ตัวอ่อนของ Qurupeco นั้นจะทำการฝึกฝนทักษะการเลียนแบบเสียงร้องและการเต้นภายในรังของพวกมันเอง จึงเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าทักษะเหล่านั้นของสายพันธุ์นี้ไม่ได้มาจากพรสวรรค์ติดตัวแต่ทว่าเป็นการฝึกฝนของพวกมันตั้งแต่ยังเล็ก แต่ถึงอย่างไรก็ตามการฝึกฝนทักษะของเหล่าตัวอ่อนนี้มีความเสี่ยงสูงที่จะทำการดึงดูดมอนสเตอร์ตัวอื่นที่เป็นศัตรูตามธรรมชาติของพวกมันเข้ามาได้ ดังนั้นแล้วทุกครั้งที่พ่อแม่ของมันรับรู้ได้ถึงอันตรายจะทำการเลียนแบบเสียงร้องของมอนสเตอร์ที่แข็งแกร่งกว่าเพื่อที่จะทำการขับไล่ศัตรูออกไป ในบางครั้งตัวอ่อนของ Qurupeco นั้นจะต้องจบชีวิตลงเนื่องจากมันทำการซ้อมเต้นจนร่วงลงไปจากรังของพวกมัน ดังนั้นแล้วในยามปกติ ตัวพ่อและตัวแม่ของพวกมันนั้นจะทำการกางหางออกล้อมรอบตัวลูกๆของพวกมันเอาไว้ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ลูกๆของพวกมันร่วงหล่นลงไปนั่นเอง ขนที่สวยงามของมันนั้นจะถูกนำไปขายเพื่อที่จะนำไปทำเป็นเครื่องประดับและของที่ระลึก อีกทั้งในหมู่บ้านโมกานั้นมีความเชื่อว่าขนหางของ Qurupeco นั้นจะนำความโชคดีมาให้กับเจ้าของอีกด้วย ส่วนทางด้านจะงอยปากของมันนั้นก็มีการซื้อขายกันในราคาที่สูง ซึ่งนอกจากจะนำไปทำเป็นวัสดุสำหรับทำชุดเกราะแล้ว ยังสามารถที่จะนำไปทำเป็นเครื่องดนตรีได้อีกด้วย สำหรับสายพันธุ์ย่อยของ Qurupeco นั้นจะสามารถพบได้ในบริเวณพื้นที่หนองน้ำหรือว่าเขตภูเขาไฟ ตัวของมันนั้นมีลักษณะที่ฉูดฉาดกว่าสายพันธุ์ปกติ และถูกเรียกว่านกย้อมแดง เนื่องจากขนสีแดงที่สามารถเห็นได้อย่างเด่นชัด การลอกเลียนแบบเสียงหรือว่าการเต้นรำนั้นมีความสามารถสูงกว่าสายพันธุ์ปกติเป็นอย่างมาก ซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าถิ่นที่อยู่อาศัยของมันนั้นค่อนข้างที่จะอันตราย ดังนั้นแล้วมอนสเตอร์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณรอบๆส่วนใหญ่แล้วจึงเป็นมอนสเตอร์ที่มีความเป็นภัยคุกคามสูง โดยรวมแล้วความสามารถทางกายภาพของมันนั้นเหนือกว่าสายพันธุ์ปกติอย่างเห็นได้ชัด เสียงร้องที่สามารถเทียบได้ถึงระดับของสายพันธุ์มังกรบิน หรือว่าการสะบัดหางที่สามารถทำให้เกิดลมหมุนได้ สิ่งที่แตกต่างอีกจุดหนึ่งจากสายพันธุ์ปกติที่สามารถเห็นได้อย่างเด่นชัดนั้นก็คือเล็บปีกแข็งของมัน ซึ่งจะถูกเรียกว่าหินไฟฟ้า ซึ่งจะมีคุณสมบัติในการผลิตกระแสไฟฟ้า จากการกระแทกหินทั้งสองเข้าด้วยกันนั้นมันสามารถที่จะปล่อยแสงสว่างวาบออกมาได้ สำหรับขนปีกของ Qurupeco สายพันธุ์ย่อยนั้นจะมีราคาที่สูงกว่าสายพันธุ์ปกติ เนื่องจากสีที่ฉูดฉาดของมันนั่นเอง จึงกลายเป็นจุดสนใจของเหล่าบรรดาหญิงสาวเป็นอย่างมาก สำหรับ Qurupeco นั้นเป็นมอนสเตอร์ Gen สาม ที่ปรากฏตัวครั้งแรกใน Monster Hunter Tri ส่วนทางด้านสายพันธุ์ย่อยของมันนั้นจะทำการปรากฏตัวครั้งแรกใน Monster Hunter Portable สาม ซึ่งเป็นมอนสเตอร์ Gen สาม ที่ไม่ใช่สายพันธุ์ที่อยู่ในทะเล แต่ทว่ามันกลับไม่ปรากฏตัวออกมาอีกเลย แม้กระทั่งภาคครบรอบอย่าง Monster Hunter Cross หรือว่า Double Cross ก็ตาม Qurupeco นั้นก็ไม่ทำการปรากฏตัวมาให้เราเห็น ซึ่งหลังจากภาคสามเป็นต้นมานะครับ เราจะสามารถเจอกับ Qurupeco ได้เพียงแค่ในภาค spin-off อย่าง Monster Hunter Story หรือว่า Monster Hunter X Pro เท่านั้นเองนะครับผม ซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจเป็นอย่างมากสำหรับมอนสเตอร์ตัวนี้ เพราะเนื่องจากว่ามันไม่ได้ถูกรั้งเอาไว้จาก mechanic ว่ายน้ำที่เป็นเหตุผลให้มอนสเตอร์หลายๆตัวในภาคสามไม่ได้กลับมานั่นเอง ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้เห็นนักเลียนแบบเสียงอย่าง Qurupeco ใน Monster Hunter ภาคหลักอีกเมื่อไหร่นะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง นอกจากนี้ทางช่องของเราก็ยังคงมีคลิปต่างๆอีกมากมาย ลองย้อนกลับไปดูกันได้เลย และสำหรับในวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ